เออเอาคีย์ที่มันไม่สูงแล้วกัน
นี่
อ่อนแรงมันอาจจะไม่ได้แบบเล่นแบบอาจจะบอดบอดบ้างนะ
อ่อนได้ครับ อ่อนแรงเพราะว่าป่วยครับพี่ตูน
ที่ที่ผ่าตัด
อ๋อ
มากดทับเส้นประสาทที่มาเลี้ยงที่นิ้ว
เอาแสดงว่านี่พี่ตูนเล่นกีตาร์ครั้งแรกเลยตั้งแต่นั่นเลย
ผมมันจับคอร์ดทาบไม่ได้เพราะแรงผมไม่มีแบบ
แล้วเจ็บไหมพี่ตูน
ไม่เจ็บแค่ไม่มีแรงผมปล่อยทิ้งไว้นานเกินไปจนแบบกล้ามเนื้อมันมันลีบแต่ก็ไม่ไม่ไม่ได้ซีเรียส
ครับ ครับ อ๋อแต่พี่ตูนไม่ได้เล่นแล้วเจ็บอะไรเงี้ย
ไม่ไม่เจ็บแต่แค่ไม่มีแรง
อ่า อ่าครับ
ครับ
อ่าถือว่าช่วยให้พี่ตูนแรงกลับคืนมา
อ่าถือเป็นเป็นกายภาพช่วยกายภาพ
เอามา
อืมคีย์นี้ไหม
ครั้งในชีวิตนะครับร้องเพลงกับพี่ตูนนะครับ ปลายทางครับ <coughs> พี่ตูนช่วยผมร้องได้ไหมนะ
อ่าเดี๋ยว
ผมร้องเอาพี่เถอะ ปลายทางที่ฉันรอเธอที่สุดก็จบตรงนี้ ไปดีเถิดนะคนดีไม่ต้องคิดอะไร เข้าใจว่าวันเวลามันทำให้คนเปลี่ยนไป ฉันก็คงไม่คิดโทษใคร อยู่แล้ว อย่าห่วงเลย
อยากเข้าใจที่เคยรักฉัน
ที่เคยร่วมทางกัน
และต้องเข้าใจที่ทำไม่รู้ว่าไม่ต้องรอ
ต้องเข้า
เจ็บยังไงต้องทนรับไว้
แค่นี้พอ
และจากวันนี้ฉันก็จะขอ ให้โชคดี
ยอดมาก
อาจจะสูงไปหน่อยนะ
โอ้สุดยอดครับพี่ตูนสุดยอดเลย
อาจจะสูงไปหน่อยนะ จะต่ำกว่านี้ไหม
อ๋อไม่เป็นไรครับอย่าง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 นี้ก็ได้พี่ตูน เวลาทุกวินาทีที่สุดก็จะหมดความหมาย จะเร็วจะช้ายังไงเธอก็คงไม่มา เมื่อมันไม่เหลืออะไรเมื่อเธอไม่กลับมาหา ฉันก็คงต้องใช้เวลา ที่เหลือ เพื่อลืมเธอ เคยรักฉัน ที่เคยร่วมทางกันมา ต้องเข้าใจที่ทำให้รู้ว่าไม่ต้องรอ เจ็บยังไงต้องทนรับไว้ ให้เราจบแค่นี้พอ จากวันนี้ฉันก็จะขอ ให้โชคดี คนเราต่อให้รัก พียงใด จะรักแทบเป็นแทบตายก็คงไม่สำคัญ ปลายทางเราต้องแยกจากกัน ไม่เหมือนอย่างฝัน ขอบใจเธอที่เคยรักฉัน ที่เคยร่วมทางกันมา ต้องขอบใจที่ทำให้รู้ว่าไม่ต้องรอ เจ็บยังไงต้องทนรับไว้ ให้เราจบแค่นี้พอ ไม่เหลือคนที่รอ ในเมื่อเธอไม่กลับคืนมา ฉันก็ไม่ควรเฝ้ารอ จากวันนี้ฉันก็จะขอ ให้โชคดี ขอบคุณมากครับพี่ ขอบคุณมากครับพี่ตูน
ครับผมสนุกมากฮะ
เติมเต็มความฝันเด็กผู้ชายครับพี่
โอ้ครับผมยินดีมากครับสนุกมากสนุกมากครับผมเล่นผิดด้วยโทษด้วย <laughs> ไม่ได้เล่นนานแล้วจำคอร์ด
ใช่ครับพี่ ไม่เป็นไรครับพี่ตูนครับ แล้วถ้าเกิดมีโอกาสพี่ตูนมีคอนเสิร์ตใหญ่สักครั้ง
สับสน
ผมขอไปเป็นเหมือนเจฟซาเตอร์สักครั้งครับพี่
ได้เลยฮะได้ได้ได้เลย
โอ้พี่ตูนขอบคุณครับพี่
ได้เลยโอ้ขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับพี่น่าจะเป็นเทปที่ผมมีความสุขที่สุดนะครับ ตั้งแต่ทำ YouTube
โอ้ครับ
เทปนึงมาเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยววันนี้ผมเท่มากนะครับ
โอ้ยินดีมากครับ
เพราะว่าเดี๋ยวในช่องของพี่ตูน ชื่อช่องว่าอะไรนะพี่จำชื่อช่องได้ไหมฮะ <laughs> ฝึกฝึกฝึกเป็นยูทูบเบอร์ครับพี่ตูนครับ
อ่าก้อยก็ฝากมาบอกว่าชื่อ เค ที ที วี Journey ฮะเป็นช่องที่แบบเราจะเล่าเรื่องราวของครอบครัวเราในในหลายๆมิติให้ทุกคนได้ติดตาม
อ่า ครับ พี่ อ่า
เค ที ที วี Journey
เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยว on พร้อมกันนะครับ เอฟ ซี ครับ เดี๋ยวจบเทปนี้นะครับ เอฟ ซี ไปดูนะครับ เป็นครั้งแรกที่พี่ตูนเปิดบ้าน น่าจะเป็นบ้านหลังสุดท้ายในชีวิตของพี่ตูนละ
คงจะเป็นอย่างนั้นครับเพราะว่าก็คิดว่าจะลงหลักปักฐานที่นี่ยาวๆ
ใช่ไหมครับพี่ อืมเป็นบ้านหลังใหม่ด้วย สวยมาก แล้วเป็นบ้านที่พี่ตูนเนี่ยเรียกว่าหมดตูดเลยจากบ้าน <laughs> หมดตูดจากบ้านหลังนี้
ก็เต็มที่อ่ะเรียกว่าเต็มที่แล้วกันเรียกว่าเต็มที่
โทษโทษโทษพี่ตูนโทษพี่
ก็ ก็ก็ใกล้เคียงนะใกล้เคียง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 
อ่าโอเค เอฟ ซี ไปดูเยอะๆนะครับนะครับช่องพี่ตูนนะเดี๋ยวขึ้นให้ ตรงนี้นะช่องของพี่ตูนนะ
ชอบชอบมากคำว่าหมดตูดเนี่ยเออมันได้อารมณ์
หมดตูด โอ้โหเพราะว่าสร้างบ้านมันบานบานปลาย
โอ้มันบ้านนี่มันมันคือบานจริงๆใช่นิกกี้นิกกี้ก็เพิ่งสร้างเสร็จเนี่ยน่าจะรู้
บานปลายพี่ตูนใช่พี่ ผมแต่ว่าของผมยังเล็กกว่าของพี่ตูนเยอะครับ
เออไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องตอนมีครอบครัวนิกกี้ก็จะขยาย
ของพี่ตูน ใหญ่มากใช่ครับพี่ตูนครับอ่ะ
ครับ
เอฟ ซี ไปดูเยอะๆนะครับอย่าให้เสียชื่อช่องเรานะครับไปดูให้แบบว่าอย่างน้อยให้ให้ใครเคียงร้านไปดูเลยใน YouTube
ขอบคุณครับขอบคุณมาก
นะครับแล้วก็ผมเป็นดาราคนแรกด้วยที่ไปบ้านหลังใหม่ของพี่ตูน
ใช่ใช่เป็นคนแรกที่ไปตั้งแต่ยังไม่เสร็จเลยครับ
ใช่ไหมพี่ตูนอืม โอ้โอเคขอบคุณมากนะครับพี่ตูนครับแล้วถ้าเกิดครั้งหนึ่งในชีวิตผมมีคอนเสิร์ตใหญ่สักครั้งหนึ่งผมเชิญพี่ตูนนะ
ครับครับผม โอ้ บอกขอให้บอกครับ
เหรอมา
ไปไปไป
เหรอ
จะมีหรือเปล่า <laughs> จะมีไหม
โอ้
<laughs> จะมี
เผื่อเผื่อทำแฟนมิตอายุสามห้าครั้งแรกในชีวิตไง
ได้ได้ได้ไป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 
ยังไม่เคยทำแฟนมิตเลย
โอเคครับ
แล้วพี่ตูนไปอ่ะโอ้โหได้
ไปสิไปสิชวนนะชวนนะชวนนะ
ได้ขอบคุณครับผมครับพี่ตูนครับขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณที่
ชวนนะฮะชวนนะฮะชวนอยากไปสนุกด้วยครับ
ให้เกียรติมาออกช่องผมนะครับพี่ตูนครับ
โอ้ขอบคุณที่ผมก็เกรงใจเห็นนิกกี้ชวนมา
นะครับ บ่อยมากเลยครับพี่ตูน
บ่อย สิ่งที่ผมกลัวก็คือกลัวทำให้ช่องนิกกี้ไม่สนุกกลัวทำให้คอนเทนต์ที่
ครับ โอ้สนุกมากครับ
ที่คนที่ติดตามเนี่ยแบบอ้าวมาแล้วไม่สนุกเลยทำไมมัน
สนุกมากครับพี่ตูน เป็นครั้งแรกเลยที่ถ่ายศิลปินร้องเพลงและตากล้องร้องเพลงตามหมด
<laughs> โอ้ครับผมยินดีครับเป็นเกียรติครับ
ใช่ครับแล้วก็อย่าเลิกร้องเพลงนะพี่ตูนนะร้องไปเรื่อยๆนะครับ
คงคงคงไม่เลิกแล้วฮะเพราะบ้านก็
ต้องต้องต้องทำพี่
ต้อง
ไม่เพราะว่าเพลงพี่ตูนช่วยได้นะพี่ตูนอาจจะไม่รู้นะว่าแบบว่าเพลงพี่ตูนมันช่วยได้ขนาดไหนอะแต่ตอนที่แบบว่าไม่มีกำลังใจใช้ชีวิตหรือว่าแบบเศร้าหรือว่าแบบทัวร์ลงหรืออะไรเงี้ยเพลง
อ๋ออยู่ในทุกช่วงเวลาเลยนะ
ทุกช่วงเวลา
โอ้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับพี่ตูนครับขอบคุณครับพี่ตูนครับได้ครับอ่าโอเคไปดูช่องพี่ตูนเยอะๆนะครับผมครับพี่ตูนขอบคุณครับพี่
ขอบคุณมากกว่าครับนี่เกียขอบคุณมากครับขอบคุณครับผม ขอบคุณครับเจอกันขอบคุณครับครับผม